วันนี้ครูไก่พามาชมกล้วย King of Red นะคะ แก่จัดแล้วค่ะเพื่อนๆ สีตอนแรกจะเป็นสีแดงๆนะคะ ตอนนี้เริ่มมีสีเขียวขึ้นมาแล้วนะคะ นี่คือเริ่มแก่จัดแล้วค่ะ นี่เป็นกล้วยร้อยหวีนะคะ ลักษณะเขาจะพิเศษกว่ากล้วยอื่นก็คือมีจำนวนหวีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ เครือสวยงาม สวยงามจริงๆค่ะ กล้วยไข่พระจันทร์นะคะ ปลีของเขาเป็นสีเหลืองๆนะคะ เพื่อนๆชมใกล้ๆค่ะ นี่นะคะ ปลีจะออกสีออกเหลืองๆนะคะ ผลนะคะจะเป็นผลกลมๆนะคะ ต้นนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ก็เลยได้จำนวนหวีไม่เยอะค่ะเพื่อนๆ ลำต้นไม่สูงมากนะคะ กล้วยหอมจำปานะคะ เป็นกล้วยผลเล็กๆนะคะ รับประทานอร่อยดีทีเดียวเลยค่ะเพื่อนๆ ผลเขาจะเรียวเล็กนะคะ นี่เปรียบเทียบกับขนาดของมือนะคะ ผลเรียวเล็กมากๆเลยค่ะ คาเวดิสนะคะ เป็นกล้วยอีกหนึ่งชนิดที่ปลูกไว้ที่สวนค่ะ กล้วยชนิดนี้นะคะ รสชาติใกล้เคียงหอมทองค่ะ แต่เขาเป็นหอมเขียวนะคะ แต่เราสามารถบ่มให้เขาเหลืองสุกเป็นสีเหลืองสวยน่ารับประทานได้ค่ะ ด้วยวิธีการบ่มเย็นนะคะเพื่อนๆ ข้อดีของกล้วยชนิดนี้ก็คือรับประทานแล้วท้องไม่อืดค่ะเพื่อนๆ เครือใหญ่มากเลย นี่เป็นกล้วยนมสาวนะคะ เป็นกล้วยโบราณอีกหนึ่งชนิดนะคะ ปลายผลจะมีปลายจุกแหลมนะคะ ลักษณะสวยงามเวลาทานรสชาติอร่อยเนื้อเหนียวหนึบอร่อยมากๆเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ กล้วยดำอินโดนะคะ ลำต้นจะเป็นสีดำค่ะ ต้นโตเต็มที่จะต้นใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆ ดูลำต้นนะคะ สูงมากนะคะ กล้วยเสือพานนะคะ ปลูกประดับตกแต่งบ้าน ลายสวยแปลกตามากๆเลยค่ะเพื่อนๆ